โอ้
หลุด
ถอดมาเนี่ย
ยิงได้ไหมอ่ะ
เอา แล้วมึงจะพูดทำเพื่อมึงยิงเนี่ย
ผมผมก็มันยิงผมอ๋อ
ก็รู้ เออ เออ ไอ้เหี้ย
หลุดไปแล้ว
เมีย
อ่า
เมียส้มไม่ตายอ่ะส้มเก่งปะ
เฮ้ยพี่เขารอดด้วย
อืมอืม งั้นงั้นนะ
ตอนนี้พี่เขารอดโอ้
อะไรนะ อะไรนะ
งั้นงั้นนะ
อะไรนะเออ
เออตอนนี้พี่เขารอดด้วย
อืม
ปกติตายนะ
เยอะ ขำแบบ
เกลียดเบอร์หนึ่งอ่ะ
ไปเจอไปเจอได้ไงครับเนี่ย ไปขุดมาจากไหน
ไม่รู้สุ่มมาเบียร์มาจากไหนเนี่ย
เอามาจากไหนฮะ
อืม
พี่เขาขุดเจอแน่เลยโอ้
เบียร์มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาไปปล่อยเลยนะ
ไม่เจอเจอในที่ลุ่มน้ำชื้นน่ะ
ลูกน้ำชื้น
ข้างล่างครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
เป็นได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
พูดแบบเนี้ย ผมรู้สึกหงุดหงิด
เดี๋ยวพี่ต้องรำคาญแน่เลย
เหมือนแบบพูดเหมือนเหนื่อยอ่ะ
อ้าวอ้าว ห้าแล้ว
เบียร์แล้วเบียร์นอนตอนไหนอ่ะดึกเหรอ
พี่พี่พี่เขาไม่ได้ชื่อสมพงษ์เหรอครับ
ไม่เด็กไม่เด็ก
เบียร์ไม่ได้ยินที่ถามเหรอ
ไอ ตอบแล้วไง
ตอบเมื่อไหร่
ตอบเมื่อกี้ตอบว่าไม่เด็กหรอก
เออ
ไม่ได้ยินว่ะ
ไม่ได้ยินผมก็ไม่ได้ยิน
โอ้โห
จ้า
ใช่
มึงนี่แม่งโคตรแสบเลยไอ้เหี้ย
ใส่ไฟมันใส่ไฟกับเพื่อน ถ้าอยากถ้าถ้าอยากได้ดินก็มาใกล้
ดอแหล
น้าส้มบูด
แหมโดนอะไรแน่เลยเข้าไปใกล้อ่ะ
อืมโดนอะไรแน่เลย
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวมันจะโดนสักทีป่ะล่ะ รำคาญแล้วนะ
โดน โดนอะไรทิ่มแน่เลย
สองตีนะจ๊ะ มึงขำแบบขำไม่สุดอ่ะมึงขำอะไรของมึงวะ
ไปเล่นฝั่งนู้น
อันนี้โซน
โอ้ เยอะเลยพี่ชายโอ้ โห
นี่มึงตกใจแล้ว
โอ้ยไม่ไหวปวดหัว อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
อืมไม่เจอกับพี่เขาเมื่อเช้าเอง
อ่า เพื่อนในเกมครับ
ใช่
ใช่ ปกติผมว่ามันไม่ได้เสียงอย่างนี้นะผมผมเล่นกับเขาตั้งนาน
ตัวหนึ่ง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 
อืมอืม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะตรงหน้าตรงข้างหน้าน่ะ
Marked a location.
เอ้ยมันมาแล้วเห็นหรอ
ไม่ ไม่ได้มาตัวเดียว
ต้องไม่มีปืน
มาเต็มที่นะเต็มมีเต็มที่นะ
ใช่มายัดผมแล้วอ่ะ
น็อกหนึ่งครับน็อกหนึ่งครับ
ทำให้ครับทำให้ครับ
เฮ้ยโอ้โหโดนขวาอีก
เฮ้ย โอ้ผมต้องไปเชื่อพี่ชาย
เฮีย มันน็อกหนึ่งหน้าชุบกันอยู่อะ
โอ้
มาบ้านผมละ
โอ้โอ้ โอ้ให้โหมาเนี่ย
อุ้ยจะไปชุบจะไปชุบนะแป๊บนึง
โอ้มันโดนหลังเข้า
มัน ไม่ต้องรีบก็ได้ฮะ เล่นกันเลยครับ
โอ้
อุ้ยอุ้ยตายสอง อีกตัวหนึ่งในบ้าน
โอ้ไม่มีเกาะแล้วอ่ะ
เบอร์สองอยู่ไหน
ฉันนี่ครับ
โอ้มาไป
ขอโทษ
จุ่มจุ่มกับบันไดเนี่ย มียาไหมครับยาหนึ่ง
เอ่อมีมีเบนเดดนะคะ
โอเค
บอกแล้วนะ
อ๋อ
ได้ได้ได้
โอ้สองตัว
โอ้ตกใจมากเลย
สวยงาม
ยังยัง
น้องหนึ่ง
ใช่ โอ้ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโดนโถมเลยโถมหน้าโอ้
เออ
หมดแล้วเหรอครับ
<laughs> ยังยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ยังผมซ้ำนะ
เอาเอาเหรอ
ใช่
ใช่
<laughs>
ไอ้
ตอนนี้มันหัวเราสุดจัดจริง เฮ้ย
โอ้
หลุด
ปอดมาเนี่ย
ยิงได้ไหมอ่ะ
เอา แล้วมึงจะพูดทำเพื่อมึงยิงเนี่ย
ผมผมก็มันยิงผมอ๋อ
ก็รู้ เออเออ ไอ้เหี้ย
หลุดไปแล้ว
เมีย
อ่า
เมียส้มไม่ตายอ่ะส้มเก่งปะ
เฮ้ยพี่เขารอดด้วยนะตอนนี้พี่เขา
อืมอืม งั้นงั้นนะ
อะไรนะ
รอดโอ้
อะไรนะ
งั้นงั้นนะ
อะไรนะเออ
เออตอนนี้พี่เขารอดด้วย <laughs> ปกติตายนะ
อืม
เยอะ ขำแบบ
เกลียดเบอร์หนึ่งอ่ะ
ไปเจอไปเจอได้ไงครับเนี่ย ไปขุดมาจากไหน
ไม่รู้สุ่มมาเบียร์มาจากไหนเนี่ย
เอามาจากไหนฮะ
พี่เขาขุดเจอแน่เลยโอ้
เบียร์มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาไปปล่อยเลย
ไม่เจอเจอในที่ลุ่มน้ำชื้นน่ะ
ลูกน้ำชื้น
เบียร์หมายถึงที่สกปรกเหรอทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่นะโอ้
เบียร์ทำไมต้องว่าเพื่อนแบบอย่างนั้นน่ะ
ยังไม่ได้พูดเลยนะเมื่อกี้บอกว่าเจอที่ลุ่มน้ำชื้น
ใช่
ก็เบียร์หมายถึงที่สกปรกอ่ะ
โอ้โอ้มันดักเต็มเลยโอ้ไปไม่ได้แล้ว
คน
Marked a location.
เอ้ยเอ้ย
จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วจะน็อกแล้ว
โอ้ พี่ต้องสโมกก่อนนะ มีตรงนั้นอ่ามีตรงนั้นตัว
เอ้ยน็อกหนึ่ง
Marked a location.
หนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ชุบเลยได้ครับ
ขยับมา
ครับผม
แล้วมาสมองอะ
ขยับมาอีก
เฮ้ยเฮ้ยหลบแล้ว
สมองให้สมองให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่
ป้าไม่ยิงผมไม่ได้ยิงพี่
โอ้โหดูเลือดกูดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยโดนเฉยเลยโอ้
หลังมาหลังมา หลังมาหลังมา
เบียร์
เรื่องอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
โห
โดนเสือกว่ะ
อืม
โอ้ย จบแล้วผมบอกแล้วเหลือตัวหนึ่งอันนี้แน่เลยมันติ๋มมาก
อืม
พี่ต้องมาจัดการมันเลยอะ ล้างแค้นให้ผมที
งั้นผมเอา ได้ผมเอาที่นี้เลยแล้วกัน บูแล้วกัน
เฮ้ย
นั่นไง
โอ้โหเต็ม
อ้ามันวิ่งฟรี
โอ้โห
โอ้มันเกี่ยวของโอ้ มันเกี่ยวของฟรีเลยพี่ตรงนี้
Marked a location.
อ่าวิ่งหาพี่แล้ว
เออแป๊บนึงตรงนี้ตรงนี้เต็มที่เลย
Marked a location.
ใจเย็นใจเย็นกัน
อ่า ต้องตีมันแน่ๆเลยพี่
โง่นะ
โอ้โหโดนซ้ายว่ะ
อ๋อ
ก็ตีมันนี่เนี่ยต้นเบอร์หนึ่งอะ มันไม่เหลือตัวเดียว
อ๋อ แสดงว่ามันอ้อมมาแน่เลย